สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะ อ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ มีสายตาที่กำลังมองคุณอยู่ สายตาคู่นั้นคือสายตาใคร แล้วมองคุณทำไม อ่ะ เรามาดูเลยเนาะ เราจะไม่ดูพลังงานคุณเนาะ แม่หมอขอไปที่หัวข้อเลย อืม ดูซิสายตา สายตาที่กำลังมองคุณอยู่คือสายตาอะไรคะ สายตาใคร ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ เป็นสายตาของใครคะ โอ้โห ดี Seven Wands สายตาที่มองคุณ เป็นสายตาคู่แข่ง คู่สายเขาเรียกอะไร ศัตรูคู่แข่งคุณ เพราะว่าไพ่ Death ขึ้นมาใบแรก แถมยังใบที่สองคือสายตา ไอ้ใบที่สองคือ อ่า Seven Wands เป็นคู่แข่ง เป็นคนที่เคยอยู่ร่วมใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้ อ่า เป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้ เป็นที่ทำงานเก่าๆก็ได้ แม่หมอมองงี้นะ แล้วเขามี อ่า สายตาคู่นั้น เขามองคุณทำไม ดูสิ สองใบแรกบอก บอกตัวตนเขานะ อืม คุณเคยทะเลาะกับเขาแน่ มันมีคำใบ ใบแรกขึ้นเดทมาเนี่ย เป็นผู้คนเก่าๆในชีวิตคุณอะ อืม เดทคือการจบสิ้นเนาะ ผู้คนเก่าๆในชีวิต หรือคู่แข่งคู่อริได้หมดเลย อืม แฟนเก่าก็ได้นะ อ่า ดูซิว่าแล้วเขามองคุณทำไม เขาจ้องมองคุณทำไม อืม Four of Cup กับ The Sun โอ้ย ก่อนหน้านี้ เขามองคุณเพราะอะไรเนี่ย คุณเห็นไหมดูไพ่ดิ จ้องมองเลยเห็นไหม คุณเศร้ากับอะไรเนี่ย คุณอาจจะทะเลาะกับพวกเขาเนี่ย เป็นคนรักเก่าก็ได้ เป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าก็ได้ คุณอาจจะเคยทะเลาะกับพวกเขาเนี่ย เพราะว่ามันมี Seven Wands ขึ้นกับ Four of Cup เนาะ แล้วคุณเศร้าอ่ะ คุณเสียใจกับคนพวกนั้นอ่ะ อ่า แล้วตอนเนี้ย คุณเลิกเศร้าแล้ว คุณเจอชีวิตใหม่ของคุณแล้ว คุณรู้แล้วว่าจะเศร้าไปทำไม คุณเป็น The Sun อะ ตอนนี้ชีวิตคุณมัน มัน มันไม่มีคำว่าเศร้าแล้วอะ คนพวกนั้นได้แต่มองเนี่ย ตอนเนี้ย มองสอดส่องคุณอยู่ตลอดเลย มองชีวิตคุณว่า จากที่คุณเศร้าๆอยู่อยู่ดีๆ คุณเปลี่ยนเป็น Sun ได้ยังไง เปลี่ยนเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและเหมือนเกิดใหม่ได้ยังไงประมาณอย่างเงี้ย อืม คือคนที่สายตาคู่ คู่นั้นน่ะ คือสายตาพวกเพื่อนเก่าๆ อะไรเก่าๆอ่ะ อืม ผู้คนเก่าๆในชีวิตคุณน่ะ ให้แต่มองเพราะเพราะไม่รู้ใครแหละ เพราะมันเป็นพลังงานรวมเนาะ เยอะอะ มันมีเยอะ สายตาที่มองคุณมา คู่นั้นไม่จำเป็นจะต้องคู่เดียวก็ได้ มันอาจจะมีหลายคู่ก็ได้ คุณเข้าใจไหม อืม ดูสิแล้วมีอะไรต่อ อ่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ มา อืม Four Wands Four Wands กับ Queen Cup แม่หมอมองงี้นะ พอชีวิตคุณดีใช่ไหม เมื่อก่อนน่ะเขาเขาอาจจะไม่รู้นิสัยคุณหรือไม่ได้รู้ว่าคุณเป็นยังไง มาทำร้ายคุณโดยที่แบบ ให้คุณเจ็บมาก เจ็บถึงขนาดแบบว่า อาจจะไปต่อไม่ได้ แต่คุณลุกขึ้นใหม่ได้ คุณลุกเป็น The Sun ได้แล้วตอนเนี้ย คนพวกนั้นอยากกลับเข้ามาหาหาคุณเนี่ย อยากมาขอความช่วยเหลือคุณเนี่ย คุณมีอะไรดีสักอย่างเนี่ย ประสบความสำเร็จไปแล้ว Four Wands เนี่ย ในบางคนแต่งงานแล้วด้วย บางคนประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจ บางคนประสบความสำเร็จเรื่องค้าขาย มันมีหลายอย่างมากเนี่ย ประสบความสำเร็จคือทุกอย่างในชีวิตคุณตอนเนี้ย มันดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ไพ่ใบแรกขึ้นเดทเนี่ย มันจบแล้ว เรื่องราวเก่าๆที่ไม่ดีตอนนี้มันไม่มีแล้วในชีวิตคุณตอนนี้มีแต่ดีกับดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนพวกคนพวกนั้นนะอยากกลับเข้ามา พวกคนเก่าๆในชีวิตคุณน่ะ คุณเคยมีประเด็นกับใครมากๆไหม คนคนนั้นนะเขาอยากกลับเข้ามาหาคุณนะ ถ้าเป็นแฟนเก่าก็อยากกลับมาขอคืนดีคุณเห็นไพ่ไหม อืม อยากมาขอคุณแต่งงานเนี่ยในบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่บางคนแม่หมอบอกเลย เพื่อนเก่าๆก็เหมือนกัน เห็นชีวิตคุณดีอยากกลับเข้ามา หรือญาติๆคุณที่เคยแบบว่าคุณน่ะ อยากอยากมาขอความช่วยเหลือคุณ Queen Wands ขึ้นกับ Queen Wands ได้ไหมหมอมองอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันนี่อ่ะดูสิมีอะไรต่อ สายตาคู่นั้น อาจจะหลายคู่ก็ได้ มันไม่จำเป็นเนาะเพราะแม่หมอด้วยบอกว่าคู่หนึ่งเนาะเอออ่ะ ดูซิมีอะไรอีก แหมไพ่นี่มันก็เหมือนจะสับยาก อืม อ่ะ ใบนี้นะจ๊ะ อุ้ยนักรบสอด ขึ้นกับอะไร เอกสอดนี่ สายตาคู่นั้นที่มองมา เขารู้แล้วว่าคุณไม่ได้ยอมแล้วนะตอนนี้ เขารู้ว่าคุณเก่งขึ้น คุณกล้าขึ้น คุณมีพลังมากขึ้น คุณมีพลังที่กล้าต่อสู้พวกเขามากขึ้น แล้วพวกเขาอยากกลับเข้ามาเนี่ย ถ้าจะกลับเข้ามาเนี่ยต้องคิดดีๆนะ ต้องวางแผนมาก่อนนะ เพราะคุณต่อไปเนี้ยเขามองแล้วคุณไม่ยอมง่ายๆแล้วนะ Eight Wands ขึ้นกับ Seven Wands ด้วยอ่ะ คุณไม่ได้ยอมนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะยอมคนอื่นอะ ยอม เพื่อที่แบบจะไม่ให้มันมีอะไรแบบ ร้ายแรงประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ยคุณไม่ยอมนะ ยื่นแบบไหนมา คุณยื่นแบบไหน แบบนั้นให้เลย ยื่นกุหลาบให้คุณ คุณก็ยื่นกุหลาบให้ ยื่นมีดให้คุณ คุณก็ยื่นมีดกลับประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้ อืม สายตาคุณนั้นได้แต่มอง กล้ามาเปล่าเหอะ เออ กล้าเข้ามาเปล่า เออ เคยทำไม่ดีกับคุณนะกล้าเปล่าเนี่ย กล้าเปล่า เคยทะเลาะกับคุณเนี่ย กล้าเปล่า เออ ประมาณนี้นะ อ่ะ ดูต่อ มีอะไรอีกคะ ดูสิ คุณไม่ได้ยอมตอนนี้ คุณ คุณเป็นนักรบ คุณจะฝ่า คุณจะแบบว่า มาสิจะฉะ ฉันก็ฉะกลับจ้ะ ฉะแรงด้วย บอกเลย อ่ะ ต่อ มีอะไรอีกคะ นี่ นักรบครับ นี่ ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นคนที่จิตใจดี มีความเมตตา เอื้อเฟื้อต่อผู้คนในชีวิต หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆ เห็นไหม นี่ แปดดาบขึ้นมา เห็นไหม คุณน่ะเหมือนจะจมอยู่เรื่องนี้ แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ คุณออกมาแล้วจ้ะ เพราะคุณดูนะ เอกสอดอันเนี้ย นู่น คุณเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย พวกนั้นน่ะอยู่ข้างนอกนู่น ได้แต่ เอ้ย มา มารับหน่อยประมาณเนี้ย รอมั่ง ไป ไปถึง ไปไกลแล้วอ่ะ รอมั่งประมาณอย่างเงี้ย อ่า แต่คุณน่ะเป็นคนที่ ยังเป็นคนที่ดีอ่ะ เนี่ย คุณดูดิ คุณยื่นมือ ยื่นมือก็เปรียบเสมือนแบบว่า คอยช่วยเหลือคนอื่น ไม่ได้คิด คือเป็นคนที่ดีถึงจะโดนเจ็บมาแค่ไหน ยังเป็นคนที่ดีอยู่ จิตใจดี เป็นคนที่จิตใจดี มีความเมตตาให้เพื่อนมนุษย์ทั่วๆไป แม้แต่พวกเพื่อนเก่าๆ ก็คือพวกสายตาคู่นั้นแหละ หลายคู่ หลายคู่ แม่หมอมองว่าหลายคู่นะ คุณไม่ได้มีคนเดียวแน่ แม่หมอบอก อ่า พูด พูดจากพลังงานขึ้นมานะ รู้สึกนะ อืม อ่ะต่อ แล้วมีอะไรอีกจ้า มีอะไรอีกจ้า มาจ้า อ่า เทน อุ้ย ตอนนี้ชีวิตคุณน่ะ นู่น ในบางคนนู่น ไป ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วจ้ะ ในบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ในบางคนไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้ว ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เก่าๆทิ้งออกมาหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้ใช้ชีวิตใหม่ อยู่กับครอบครัวใหม่ อยู่กับเพื่อนใหม่ ไอ้พวกเก่าๆก็อยู่ไปเถอะ นู่น ไปอยู่ล้าหลังไปจ้ะ อยู่ข้างหลังฉันไปจ้ะ ตอนนี้ฉันนำพวกเธอไปแล้ว ฉันจะไปก่อนไม่รอนะจ๊ะ ประมาณนี้ ตัวคุณนะ อืม แล้วคุณดูนะ <laughs> คุณทิ้งมา คุณทิ้งได้อะ อ่า แต่ว่ายังมีความใจดีอยู่ ก็ไม่ได้แบบคิดร้ายกับคนพวกนั้น ถึงแม้พวกเขาเคยทำอะไรกับคุณเนี่ย ทำพวกแปะดาบอะไรใส่คุณ คุณก็ไม่ได้สนใจนะ แต่บางคนนี่มีครอบครัวมีความสุขไปแล้วอะ อืม ชีวิตคุณมันมีความสุขไปแล้วอะ เขา เขาอาจจะยินดีกับคุณก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนเขาอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอะ แม่หมอมองว่าในบางคนนะมันไม่ใช่ทุกคนนะ เขาอาจจะเห็นคุณมีความสุขเขาก็ยินดีด้วย แต่ เขาก็เลยอยากกลับเข้ามาเป็นเพื่อนกับคุณอีกครั้งประมาณเนี้ย อืม แม่หมอมองมีความรู้สึกขึ้นมานะว่า ตัวคุณนะน่าจะเคยทำอะไร คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ แต่ว่า คุณน่าจะทำให้พวกเขาได้เห็นนะว่า แม้แต่คุณโดนอะไรมาหรือเจ็บแค่ไหนถึงถึงขนาดเดทเนี่ยใบแรกเลยอะ คุณยังผ่านมาได้อะ แล้วพวกเขาอะมองคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเก่งอะ เออ คือเขาคุณทำให้พวกเขาเห็นว่า แม้แต่เกือบตายมาแล้วอะ คุณก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ได้อะ ประมาณอย่างนั้นอะ เออ แล้วมันทำให้พวกเขาคิดว่าคุณก็หืมเจ๋งนะ แน่นะ โอ้ แล้วชีวิตไปดีมากตอนเนี้ย ชีวิตคุณดีเกินหน้าเกินตาพวกเขามาก เกิน เกินแบบ เกินไปเยอะอะ จนพวกเขาแบบไม่กล้าที่จะเข้ามา แต่เขาคิดอยากจะกลับเข้ามานะ <laughs> มันถึงได้มีคำว่าสายตากำลังมองคุณอยู่ มองสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้อยู่ไหม เออ มอง มองความสุข มองความสำเร็จของคุณในตอนนี้แล้วอะ ประมาณอย่างนั้น อ่ะ ดูต่อ มีอะไรอีก มีอะไรอีก มาจ้า มาจ้า อุ้ย มีอะไรอีก มาจ้า แหม การสับไพ่ของแม่หมอ อ่ะ ขอใบนี้นะ อุ้ย ใบนี้เหมือนอยากให้ออกนะ อุ้ย Wheel of Fortune มาจ้า คุณไม่รอแล้วจ้า คุณนำลิ่วไปแล้วจ้า คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขมาก อยู่ แม้แต่อยู่คนเดียวคุณก็อยู่ได้ คุณเป็นคนแน่ แน่จริงอะ ใช้คำนี้เลย คุณเป็นคนที่แน่จริง อืม จะมาแน่กว่าคุณไม่มีทางจ้ะ เออ ใครจะสู้คุณได้ บอกเลย พวกนั้นน่ะ มองคุณแล้ว หืม แน่นะ แล้วทำเป็นไม่สนใจใครด้วย ไม่สนอกสนใจใครเลย ทำแต่สิ่งที่ตัวเองอยากทำ โฟกัสแค่สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย คุณโฟกัสแค่นี้เลย แล้วคุณก็ปล่อยให้ชีวิตคุณมันไปได้เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหมือนไพ่เนี่ย Wheel of Fortune อะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ไม่สนใคร ใครจะเป็นยังไงเรื่องของเขา จะว่าจะอะไรก็เชิญจ้ะ ประมาณอย่างนี้เลย ตัวคุณตอนนี้ อ่า จะว่าจะมาส่องจะอะไรมาจ้ะ ส่องได้ตามสบาย อยากให้รู้ชีวิตอยู่แล้ว ถ้าไม่อยากให้รู้คงไม่โพสต์หรอกประมาณอย่างนี้ ตัวคุณเป็นอย่างนี้เลยนะ เออ อ่า นี่ชีวิตคุณมันเลิศนะจ๊ะ บอกเลย นี่ ไม่ได้ใช้คำนี้มานาน ขอใช้หน่อยนะ เลิศ <laughs> อ่ะ อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ